พิธาหวังได้โอกาสไต่สวนสืบพยานคดียุบพรรค มั่นใจ9ข้อต่อสู้พรรคก้าวไกลซักค้านได้ทุกประเด็น 18 มิถุนายน พิธาลิ้มเจริญรัตน์ สส.บัญชีรายชื่อประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีกำหนดนัดพิจารณาคดีล้มล้างการปกครองว่า ได้เห็นแค่คร่าวๆว่าจะมีการนัดพิจารณาวันที่ 3 กรกฎาคม และสอบพยานหลักฐานของแต่ละฝ่ายต่อวันที่ 9 กรกฎาคม ส่วนตัวไม่แน่ใจว่าเมื่อมีการ ตรวจสอบพยานหลักฐานของแต่ละฝ่ายแล้วจะหมายความว่าให้มีการสืบพยานหรือไม่ เพราะเข้าใจว่าทางผู้ร้องก็มีจำนวนพยานพอสมควรทางฝั่งก้าวไกลก็มีพยานที่มีความเชี่ยวชาญกับกฎหมายเยอะพอสมควร อย่างไรก็ตามถ้ามีโอกาสได้ไต่สวนหรือสอบพยาน เราก็คงจะมีโอกาสได้อธิบายเหตุผล และความไม่เชื่อมโยงกันกับคดี 3/2567 ทั้งนี้คาดว่าคงจะไม่ได้ใช้มาตรการเดียวกันในการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพราะเป็นคนละมาตรา คนละกฎหมายกัน ย้ำว่ามั่นใจ ทั้ง9ข้อต่อสู้ของพรรคว่า จะสามารถซักค้านได้ในทุกประเด็นที่ถูกกล่าวหาครับ